สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลย ก็คือผมไม่มีเตียงเหมือนเดิม ต่อจากคลิปที่แล้วที่ผมมาติดที่ผมยอมขุดหลุมขังตัวเองเอาไว้ในนี้จากการกั้นพวก monster แต่ครั้งนี้ผมกล้าแล้ว มาหวังว่าคงจะไม่มี Enderman ตอนนี้นะ คือมันยังไม่เช้าไงครับ มีมอนตรงนั้น มี creeper ตรงนี้ ทยอยกำจัดมันแล้วกันนะ เนาะ มองไม่เห็นด้วย โอ้ เอ็น พี ซี นี่ สวัสดีครับ สี่ สี่ ว้าว creeper มามามา มาสู้กันที่โล่งนี่ นี่นี่มานี่ มานี่ มานี่ เช้าแล้วจะเช้าแล้ว มาสู้ไหม ตี อืม ไม่เช้าเลย อุตส่าห์ก้าวออกมาแล้วนะเฟ้ย พวกซอมบี้ตายให้หมด โอ้ เฮ้ย ไม่ถนัดเลย เปลี่ยนแอปอัดคลิปใหม่ มา โอ้โห มาสอง มันโลก โอ้ โอ้ เออ ตาย ไม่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 เกิดไม่นะ อืม อืม ซ้าย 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 เออ น้องหมาเกิดใหม่ โอเค ถือว่าตอนนี้เกาะเรามีหมาแล้ว ใส่ของเหมือนเดิมก่อน อาร์ที่สอง กับการหาแกะเหมือนเดิม แต่ครั้งก่อนนี่หาตัวอะไรแทบไม่ได้เลย วัดมันกระพริบตาให้ด้วยเหรอ หลังจากหาตัวอะไรไม่ได้เลย ทำให้ครั้งนี้ผมต้อง นี่นี่ เอ็ม บี ซี แกะแกะแกะนั่นไงแกะนั่นแกะนั่นแกะอย่าตี อย่าตี เออได้ขนแกะ หมาเร็ว หมาเร็ว เออช่วงนี้ซอมบี้หมามันเร็วเนาะเร็วเนาะ ตายตายไปเถอะ ตายตายไปเถอะ วันนี้ก็ยังไม่ไปปราสาทการเดียนเหมือนเดิมเพราะของยังน้อย วันนี้มีกระดูกไหมไม่มีอ่ะ คิดจะจับหมาสักหน่อย อยากลองไปดูไหมปราสาทการเดียน มั้งการเดียนก็มั้ง เผื่อได้เหล็กได้อะไรเงี้ย มันแต่ในน้ำมันเอาโล่มากันไม่ได้แถมมีซอมบี้เพียบเลย กั้นหายใจก็ได้ไม่นานซะด้วย นี่ผมจะสู้ยังไงดีเนี่ย อืม โอเค ลองไปดูอ่ะ มันขโมยลามาไม่ได้ แล้วใครสั่งให้เอกมาอยู่ตรงเนี้ย ก็มีแต่ของกากๆทั้งนั้นเลย ไม่มีแกะสปอนนะ เดี๋ยวต้องลองไปเกาะอื่นละ วันนี้ก็ยังไม่สร้างบ้านเหมือนเดิม นะครับ ตัดไม้ก่อน วันนี้ภารกิจก็คือจะไปอีกเกาะหนึ่ง ยังติดอยู่ที่เกาะนี้ สร้างเรือก่อน ถ้าชีวิตจริงมันจะตัดไม้ง่ายขนาดนี้นะ หนีไปนานแล้ว เป็นคนจำทางยากด้วยอะสิ แล้วอย่างนี้จะหนีรอดได้ไหมเนี่ย ถ้าจะกลับไป มันทำยังไงนะ นี่ปะไม่ใช่ ผมลืมวิธีขับเรือ ขับอย่างนี้ก็ได้ เรือ ต้องขับพวก ใช่ไหม พอได้พวกเสร็จก็จะได้เรือ เอาขั้วหนึ่งก็ได้ใช่เหรอ อืม ไม่บอก เสียไม้สี่ อ๋อลืมไปครั้งก่อนย่างมาแล้ว อืมเกาะตรงนู้นนะ อ่า ต้องไปจริงดิ มาไป โลน้ำคัน แต่ก็ใส่ไปเถอะเผื่อเจอบอล โอ้โห ทะเล เดี๋ยว มันไม่มี มันไม่คิดจะมีอะไรให้เลยเหรอ มันไม่มีให้เหรอ มี เกาะใหญ่ไหม เหมือนจะใหญ่ มันเกาะจะใหญ่ ใช่ใช่ใช่เกาะใหญ่ มั้ง มีเต่าให้อีกแล้ว กินเต่าได้ไหม สวัสดีเต่ามีกี่ตัวเนี่ย มีสองตัวด้วย ไม่มีอะไรให้มันกิน ตัดสาหร่ายไหมมันได้ไหม แป๊บนึงตัดสาหร่ายมาก่อน ไปไหนนะอีกอีกตัวหนึ่ง นี่นี่นี่ กินไหม นี่มันปีนกันแล้วมันปีนกันแล้ว ใช่แล้วมันก็ไม่ผสมพันธุ์กัน โถเอ้ย มา โอ้กระตุก มีปลาด้วย อืม มันเหมือนจะไม่มีแก่ มันก็เกาะดีๆ เกิดที่ดีๆไม่เกิด มันเกิดทำไมไม่รู้บนเกาะ หาเกาะแต่ละเกาะนี่ก็อยู่ไกลไกลมีโลมาให้ด้วย ทำไมผมเคยเห็นในตัวอย่างมันโลมามันขี่โลมันขี่ได้ทำไมผมขี่ไม่ได้ ผมเคยลองดูแล้วนะมันขี่โลมาไม่ได้ มาไหนๆก็มาแหละ มาให้คุ้มหน่อย ทำไมมันเดินไม่ค่อยไป อ๋อ มันมีอีกหลายเกาะเลย มีเกาะโน้นด้วย เกาะโน้นดูเป็นเกาะใหญ่อะ ขุดหินในเกาะนี้ก่อนแล้วกันไหนๆเกาะเราหินก็หมดแล้ว ตามจริงยังไม่หมดแต่ไม่รู้มันอยู่ไหนหมด ไม่มีทรายตรงนี้ มีอารยธรรมเหรอ ไม่น่าจะมีนะ หวังว่าด้านล่างคงจะปลอดภัย อยากทำที่ฟาร์ม monster จัง แต่เดี๋ยวค่อยทำที่หลัง ว่า เออ ไม่อยากจะขุดแถวนี้เลย รู้สึกอันตราย ทำปัญ โอเค ใช่ มันคือถ้ำไม่มีทอสด้วย ออกไปกันแล้วกันไม่ปลอดภัยเดี๋ยวโดนสายทับตาย โอ้ โอ้ กลับดีกว่า เดี๋ยวเก็บดอกเดี๋ยวเก็บดอกไม้ไปด้วยน่าจะดี เดี๋ยวจะปลูกข้าวเก็บหมดอะ สัตว์ที่เนี่ย หมด เป็นนกหมอ มันยังมันตี อ่ะใช้มือเปล่าดีกว่า เมล็ดเมล็ดจะปลูกข้าว เออเมล็ดหนึ่ง แย่มาก โอ้พระเจ้าแย่มาก ไม่รู้อยากจะพูดอ่ะ โอเค ขุดดินไปด้วยแล้วกัน ก็ได้เอาดินไปเพิ่มเติมเกาะ ยังไงก็หาเกาะใหญ่ๆไม่ได้ก็แต่อยากอยู่เกาะนั้นจริงๆอ่ะ เกาะมันดูดีมากเลย ค่อยไปเกาะอื่นทีหลังเอาดินมาก่อน โอ๊ย ทำไมครั้งนี้มันมากระตุก อยากไปหาการเดียนเรือแต่ยังไม่มีเลย ไม่คิดจะไปตัวเปล่าก็ กระไรอ่ะเดี๋ยวไปไม่รู้ ว่าทำไมดินอ๋อ อ๋อโอเค กลับ ชุบ ดึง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  โอ้โห อะไรเนี่ยโอ้ยเล็ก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  เฮ้ยด้านล่างดีนะเนี่ย ขัดใจก่อน นี่เราจะพบเหล็กได้ใช่ไหมเออ ตรงนั้นอะไร น่าไปเนาะ น่าจะมีของให้ แต่ตอนนี้ของเยอะเต็มตัวอยู่เลย ลงไปอะไรอยู่ เดี๋ยวจะลองลงไปก็ได้ เรือ โอเคเรือยังไม่หาย เดี๋ยวค่อยไปเก็บของก่อน เดี๋ยวจมน้ำหรือว่าโดนอะไรอีก เออหันเรือ ไปเริ่ม จะไปสร้างบ้านแล้ว ภารกิจคืออยากได้เตียงตอนเนี้ย มันยังไม่คิดจะสปอนแกะมาให้เยอะกว่านี้เลยโดนหมากินไปแหละดีเอาขนแกะมาทัน หมาแล้ว ตอนคืนจะกินเราไว้เนี่ย บ้าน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 เดี๋ยวจะเอาตรงไหนอีก สักว่าด้วย มันจะมืดเร็วเกินไปแล้ว บ้านเอาไม้มา ไม่ต้องยุ่ง เจ้าหมา หมาเลวอะอยู่ๆจะมากินแกะเฉยเลย รีบสร้างก่อน ตอนคืนเคยรู้สึกว่าหมามันจะกินเราได้ ใช่ หน้าตาหมามันจ้องขนาดเนี้ย มันเตรียมจะง่ำเราได้ทุกเมื่อ เตรียมไฟกับหมาได้เด็กกลางคืนเนี่ย มีทรายด้วย อ่ะอ่ะอ่ะสร้างบ้านกระปกกระปกไปก่อนแล้วกัน บล็อกยิ่งน้อยอยู่ เอาหินมาด้วยไหนๆก็ขุดมา อืมอืม จำได้นะ ตอนกลางคืนครั้งนั้นมี Enderman ด้วยใช่ไหม เดี๋ยวค่อยไปฟาร์ม Enderman แล้วกันไหนๆก็มีโล่แหละ ฟาร์ม Ender Pearl สิ หิน ตก อืม ไม่มีของอีกแล้ว ใช่ ไม่มีอะไรทำเป็นแสงได้เลย มีซอมบี้จ้า โอเค โอเค รอเตรียมไฟ มันจะมีตัวอะไรมาไหม ทำไมมันกลางคืนเร็วเร็ว นี่นี่ตรงนี้ โง่เลยนี่ เฮ้ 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 ซอมบี้ เฮ้ สวัสดี มานี่ เข้ามาในบ้านนี่ เออ ไม่หมดขึ้นมา ได้ไหม อ้าว มันไม่มีหมวกให้ คนกินน้ำยาเราขนไปแล้ว มันไม่ได้เพิ่มจากซอมบี้เลย มี creeper ด้วย เข้าบ้านเซ่ ดีไหมอ่ะ ยังปิดกั้นตัวเองไว้อยู่ งั้นขอจบคลิปอีกแล้ว จบคลิปแบบตอนคืนมันดิ โอเคครับ บ๊ายบาย